โอ้ทุกคนเหมือน Minecraft นะฮะที่กำลังจะมีอัปเดตด้วยเนาะแต่ว่าเป็นอัปเดตอ่าอัปเดตเพิ่มหมูเพิ่มอะไรมานิดๆหน่อยๆนะฮะก็โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำอัปเดตนั้นนะฮะเราว่าเรามาทำอะไรที่ผมค้างคาในเวอร์ชันนี้ก่อนละกัน นั่นก็คือฟาร์ม creaking นั่นเอง หรือว่าฟาร์มอ่า ไม่ใช่ฟาร์ม creaking ดิมันเรียกว่าฟาร์ม resin มากกว่า ซึ่งนะฮะหลักการฟาร์มนี้นะฮะมันก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็คือว่าทุกคนนะให้ไปหาไอ้นี่มาเนาะก็คือ creaking wood ที่ผมไปหามาตอนนู้นนะไอตอน ตอนที่ไปหา Pale Garden มาฮะก็คือ ก็คือว่าต้องไปหากลางคืนนะรอ creaking เกิดตี creaking แล้วก็ไล่ตามหามันฮะ ซึ่งก็คือว่าฟาร์มนี้มันง่ายมากทุกคน ทุกคนก็แค่นะฮะสร้างพื้นที่ที่มั่นใจว่า creaking นะฮะจะไม่มีทางมาเกิดได้เนาะซึ่งก็คือซึ่งซึ่งซึ่งในบริบทผมก็คือห้องอย่างนี้นะฮะซึ่งห้องอันนี้มันเป็นห้องในใน Warden ใช่ปะห้องบนนี้นะฮะสูงจากพื้นประมาณ ยี่สิบ กว่าบล็อก แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นแค่จะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีพรมเพียงที่เดียวแถวๆนี้ฮะซึ่งก็คือ creaking นะฮะมันจะเกิดนับจากเสาเนี่ยไป ยี่สิบ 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 ทุกทิศทุกทาง ยี่สิบ บล็อกเนาะรวมถึงด้านบนและด้านล่างด้วยฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็เลยต้องมาปูพรมหรือว่าปูบล็อกไม่ให้มอนเกิดอย่างนี้นะฮะทุกผู้ชม โอเค แล้วก็นะฮะทุกคนก็ต้องเตรียมอ่า snow golem ไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าอะไร อีกทีไงก็ตาม เราจะเราจะปั๊ม snow golem เราจะปั๊ม snowball รอฮะทุกคนจังหวะนี้ โอเค ประมาณประมาณนี้ก่อนแล้วกัน มีตกไปด้านล่างเยอะเลยแฮะ โอเค เอาล่ะ เราจะเอา snowball ไปทำอะไร แล้วก็จะ snowball ไปปาใส่ creaking นั่นเองฮะ ซึ่งโอเค เมื่อผมเซตฟาร์มนี้แล้วเนาะก็คือว่าผมจะเว้นแค่ตรงนี้ที่เดียวให้ creaking มันมาเกิดตรงนี้เท่านั้นอ่ะฮะ ซึ่งโอเค ซึ่งอ่ะฮะพอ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 แบบพอเราเซตอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็แค่ต้องรอฮะ รอจนกว่าจะมืด ระหว่างนั้นนะฮะผมก็ผมก็ต้องเอา piston มา อ่ะฮะ อัดบล็อก snowball รู้สึกว่ามันต้องอัดบล็อกหน่อย รู้สึกว่ามันเยอะไปละโอเค เอา piston มาฮะ แล้วก็ อ้าวโอเคเขาเกิดแล้วฮะ ซึ่งฟาร์มนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็แค่ต้องตีเขา แล้วเขาก็จะผลิตนี้ให้เรา ซึ่ง ซึ่งก็คือเขาผลิตนี้ให้เราอะแต่ว่าเงื่อนไขคือเราต้องตีเขา แล้วต้องเป็น player เท่านั้นฮะ ไม่สามารถไม่สามารถใช้ piston ยิง observer หรืออะไรพิเรนพิเรนอย่างนั้นได้ ว่าก็คือง่ายๆคือฟาร์มนี้โคตรเรื่องมากเลยนั่นเองนะทุกคน ไงก็ตามนะฮะ มันมัน Minecraft ยังใจดีฮะ ยังนับให้เราปา snowball ฮะ และ snowball สามารถกดคลิกค้างนี้ได้เลยเนาะ แล้วเขาก็จะผลิตนี้ให้เรานั่นเอง อ่าฮะ ซึ่งอ่าฟาร์มนี้ถามว่าจำเป็นต้องมีรั้วไหม ผมว่าก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าเขาเป็นมอนที่แบบถ้าเรามองเขาเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะทุกคน โอเค ไงยังไงก็ตามนะฮะยังไงก็ตาม creaking นะฮะ creaking นะฮะจะ creaking นะฮะจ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 ะผลิตอันนี้ให้เราเนาะ แต่ถ้าเราตีไปสักพักหนึ่งฮะ อันนี้มันจะเต็มแล้วมันไม่สามารถผลิตไอ Resin ได้ต่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะฮะเพื่อเพื่อการเก็บเกี่ยว Resin แล้วก็ต้องเอา piston นะฮะวางกับหัว อ่ะ เราวางกลับหัวอย่างนี้ฮะ มองอยู่นะ โอเค torch อันนี้เอาออกฮะ เพราะว่าไม่เออโอเค เขาวันนี้เขาขยับ เราต้อง reset เขาหน่อย อ่ะเรา reset เขาแป๊บนึงอ่ะฮะ วางจะกลับวางกลับหัวอย่างนี้อ่ะฮะ อ๋อใช่ ผมต้องเอาไอ้นี้ด้วย ผม ผมต้องเอาพรมมาด้วย ซึ่งโอเค ซึ่งกรณีนี้นะคะ ผม ผมมีบล็อก piston บนนี้เนาะ Creaking สามารถเกิดบนนี้ได้ ซึ่งมันไม่ดีต่อพวกเราไปอย่างมาก แต่ก็มีวิธีแก้นะคะ ก็คือเอา observer มานี่ อ่ะ โอเค อาจจะเป็นวิธีที่หนวกหูหรือว่าฟังเสียงดังนิดนึงนะทุกคน แต่ว่ามันง่าย มันเป็นวงจรง่ายๆอ่ะ เออ เราจะต่อมาแบบนี้ฮะ อันนี้ อันนี้ทะลุ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ทะลุ อันนี้ทะลุอ่ะฮะ แล้วก็ต้องต่อสายไม่ให้มันทะลุ งั้นก็ต้องอ่าต่ำมาหนึ่งระดับไหม ต่ำมาหนึ่งระดับ โอเค โอเค alright แล้วก็โยกปุ่มโยกสักอยู่ตรงไหนดี ปุ่มอยู่ คันโยกอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ redstone torch โอเค redstone torch ฮะ ไม่ใช่ อ่า ขึ้นไปหน่อย ชึบ redstone torch ตรงนี้แล้วกัน no ไม่ ไม่ใช่ วางจะวางบนนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ฟึบ อือฮึ อันนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้เสร็จปุ๊บแป๊บนึง โยกอันนี้ก็ต้องปิด อ่ะ โยกอันนี้คือปิด โยกนี้คือเปิด พออันนี้เปิดเสร็จปุ๊บ ไฟ redstone torch นี้ต้องใช้งานหน่อย จึ๊บ โอเค โอเค สภาพประมาณนี้ อ่ะ โอเค ลากสายมาฮะ โอเค อ่ะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ไอ้ย่าเหมือนกันไม่ได้ อันนี้ต้องนั่นต้องวางตรงนี้แทน เหมือนกันไม่ได้ เพราะว่านี่ เพราะว่ามันติดอันนี้ฮะ โอเค หนึ่ง ฟึบ อ่าฮะ โอเค วงจรก็ง่ายๆแบบนี้นะทุกคนไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมากค่ะ ก็คือต่อยังไงก็ได้ให้ให้ piston มันอันนี้ โอเค แล้วเราก็อ่าได้วงจรเรียบร้อยละ จากนั้นก็มีนิดนึงอีกนิดหน่อย ก็คือเก็บของก็คือทำไงก็คือระบบเก็บของง่าย ๆ ซึ่งแป๊บนึง ซึ่งอ่าโอเค ปัญหาก็บนเหมือนบนนี้มันจะเกิดได้ใช่ปะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็คือ observer ตรงนี้วางต้องวางกันไว้ฮะ observer นี้วางกันไว้เลย เพราะว่ามันจะมันจะมันจะพี่เรียนมาเกิดบนนี้ได้ทุกคน มันไม่ได้เกิดที่อื่นใช่ปะถ้างั้นดูด้านล่างนี่มีไหม ไม่น่าเกิดที่อื่นนะพี่ เฮ้ย อ่ะ นี่เวลากลางคืนฮะ มัน เอ๊ะ เดี๋ยว คือ มอนมอนเกิด คือ Creaking มันเป็นมอนที่งงสร้างมาแบบงงๆนะทุกคนว่าปะ มันไม่รีเกิด โอ้ โอเค อ่ะฮะ โอเค test อีกรอบหนึ่ง ถ้าถูกต้อง นายต้องเกิดตรงนี้ที่เดียวเท่านั้น อ่า เปิดเลยฮะ นี่ได้มาแล้ว Resin จริงๆก็คือต้องวางด้านล่างนี้ด้วยนะ ไม่ให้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 มันประสิทธิภาพสูงสุด โอเค เข้าไปแล้วฮะ ถึงอ่าระหว่างทางระหว่างระหว่างที่ทำมันก็ผมจะบ่นว่าแบบมันผลิตได้น้อยจังเลย มันแบบมัน creaking มันอันนี้อะไรอย่างนี้มันเก็บยาก แต่ว่านี่คือผลผลิตหนึ่งคืนฮะ หนึ่งคืนได้ผลผลิตมาหนึ่งกองกับอีกครึ่งหนึ่งก็ อืมก็ก็โอเคแล้วมั้งก็คือ ก็คือถือว่ามันเป็นมันเป็นฟาร์มที่ไว้ทำขำๆแล้วกัน เพราะว่าอีกอย่างก็คือบล็อก Resin อันนี้ยังไม่มีประโยชน์อะไรฮะ คือไอคือแบบฟาร์มอันนี้เหมือนทำไว้ก่อนละทำไว้ก่อนอนาคตอาจจะได้ใช้ แล้วแต่ว่าโมแจงเขาจะสนใจกับอะไรอะไรกับ Resin หรือเปล่าเนาะซึ่งโอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับฟาร์ม creaking นะฮะก็คือแบบไม่มีอะไรเท่าไหร่ก็คือเป็นฟาร์มที่ปั๊มไว้ปั๊มแบบปั๊มอ่าบล็อกตกแต่งเฉยๆเดี๋ยวผมจะไป craft ให้ดูบล็อกอันนี้ก็คือแบบมันก็แล้วแต่คนน่ะ แต่สำหรับผมก็คือไม่อะคือ โอ้ โอ้ my god แตกได้ไง เอ่อแป๊บนึง craft คืน craft คืนก่อนแป๊บนึงนะฮะ บินมาแล้วแตกเฉยเลย โอเค คือบล็อกอันนี้ฮะ จะ craft เป็น block of resin ได้ ซึ่งมันใช้เก้าอัน ใช่ฮะทุกคน มันใช้เก้าอัน คือพอได้บล็อก resin นี่เราก็สามารถแตกมาเป็น resin ธรรมดาได้ โอเค ก็ไม่แปลก นั่นก็คือเราบีบบีบอัดบล็อกไปเลยไม่ให้มันอันนี้ฮะ อ่ะ แล้วเหมือนรู้สึกว่าแบบต้องเอาไปเผาไปอะไรแล้วก็จะได้บล็อกตกแต่งมา แต่ว่า base block ที่อัดแล้วมันหน้าตาอย่างเงี้ยทุกคน โอเค ไงก็ตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ แล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนก็นั่นแหละ เดี๋ยวรอเราดูเราดูต่อไปนะฮะว่าโมแจงจะทำอะไรกับ resin หรือเปล่า ไม่ดีไม่ดีมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ใหม่ หรือว่าเป็นสูตร craft อะไรใหม่ๆหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นอีกทีแล้วกัน เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบาย